โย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 โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่วันนี้ผมก็จะมาแจก Minecraft Pocket Edition นะครับ 0.14.0 นะครับ Alpha Build 5 ครับ แต่ที่จริงมันเป็น Build 5 นะครับ แต่ที่ขึ้นตรงนี้ครับ มันเป็น Build 4 ครับ ก็คือมันบั๊กนะครับ แต่รับรองว่า Build 5 แน่นอนครับ เพราะว่ามี skin นี้มาครับ skin pack Journey to the West นะครับการเดินทางไปทางทิศตะวันตกครับ หรือการเดินทางไปเที่ยวอะไรมั้งทางซีกโลกตะวันตกครับนี่ครับ skin pack นี้ครับ โอเค นี่ครับ นี่นี่นี่ดูดูดูนี่ นี่ครับ อันนี้ก็ต้องซื้อเอาครับ63 บาทดูนะ โอ้โหมันแพงด้วยล่ะ แต่ว่าถ้าซื้อครับมันก็จะปลดหมดนี่เลยครับ แต่อันอื่นไม่ปลดนะ หมายถึงปลดแค่อันนี้ครับ นี่ โอเค ก็มันมีให้ฟรีมาอยู่2อันนะครับ นี่กับไรเลดบอยกับ เก เกลืออะไรเนี่ย โอ้ยช่างเถอะโอเคครับ ก็นี่บิว5ครับ มันก็จะแก้บั๊กนะครับ แก้บั๊ก hopper hopper ก็จะทำงานได้ครับ แต่รู้สึกว่าจะมีบั๊กตอนโหลดโลกฮะ เพราะว่ามันโหลดช้ามากเลยครับโอเคครับ ก็ <laughs> เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะครับตื่นมาก็รีบอัดเลย <coughs> โอเคครับ ก็นี่ ก็ hopper ก็ตอนนี้ก็ทำงานแล้วครับ นี่นี่นี่หลังจากบิว4มันไม่ทำงานใช่ไหมล่ะทำไมกดผิดนี้วะ โอเค มันเล็กครับเอ้ย ปุ่มมันเล็ก นี่ <coughs> โอเคครับ นี่ครับ มันก็เข้ามาแล้ว เนี่ยแหละครับ หลังจากตอนบิว4ไม่ทำงานเนาะโอเค เขาก็แก้ให้แล้วครับ <laughs> โอเคแป๊บนึง64แล้วครับ นี่ทำงานแล้วครับ โอเค แล้วก็สิ่งที่แก้อื่นๆครับ นี่ก็ดูเว็บนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ ก็เอาไว้ไปอ่านกันนะครับ อ่านได้แต่แปลไม่ได้ครับ <laughs> นี่ The inventory for dropper hopper and dispenser ครับ is more consistent ใช่ป่ะ with the other inventories ก็ invent อะไรที่เก็บของของ dropper hopper แล้วก็ dispenser ครับ จะมีอะไรวะมากกว่าล่ะ อื่นๆ consistent <coughs> ไม่รู้อ่ะ โอเค ต่อไปก็ made loading โอ้ย เสียงแหบแล้ว <coughs> made loading a bit faster รู้สึกว่าจะทำให้มันอะไรโหลดเร็วขึ้นอะไรป่ะ แต่รู้สึกว่าจะช้านะตอนเข้าโลกอะครับ ตอนเข้าโลกอะโหลดช้ามากเลย นี่แล้วก็เพิ่ม skin pack ครับ Journey to the West โอเค แล้วก็ Snowball now spawn with เอ้ย Snowball now spawn When break snow with a shovel รู้สึกว่าจะสามารถ spawn snowball นะครับ ถ้าขุดด้วย shovel ครับ ก็น่าจะแก้บั๊กนะครับ ก็ปกติมีเปล่าไม่รู้นะ <laughs> โอเคครับ นี่แก้บั๊กครับ hopper จะทำงานอีกครั้งครับ นี่แล้วก็อื่นๆนะครับ ก็ <laughs> ไม่ขอพูดแล้วกันเนาะ โอเค นี่ครับ <coughs> ก็ลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปครับ ก็มาโหลดกันได้ครับ กดลิงก์ไปครับ รอ 5 วินะครับ แล้วก็กดข้ามตรงมุมบนขวาครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย <coughs> เสียงแหบแห้งๆ